เจ็ดเซียนชิจิฟุคุจิน เทพเจ้าแห่งโชคลาภ ความร่ำรวย มั่งคั่งของญี่ปุ่น ชาวญี่ปุ่นคือชนชาติที่แนบแน่นอยู่กับความเชื่อ ความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ทำให้เกิดโชคลาภและบันดาลความสุข ความสบายใจ ความสมหวังไม่แพ้ชาติใดในโลก ความเชื่อเหล่านี้ปรากฏอย่างชัดเจนอย่างเป็นรูปธรรม ได้แก่การศรัทธาในเรื่องโชคลาง จึงมีการศรัทธาในเครื่องรางญี่ปุ่น หรือที่เรียกว่า โอมะโมริ การศรัทธาในรูปปั้น รูปเคารพ และเทพเจ้าต่างๆ ที่นำความร่ำรวยมั่งคั่งมั่งมี และอยู่เย็นเป็นสุข การศรัทธาในศาสนาต่างๆ ที่ใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เทพแห่งโชคลาภที่นิยมมากคือเจ็ดเซียนหรือชิจิฟุคุจิน มีทั้งเทพที่รับมาจากศาสนาพุทธมหายาน ลัทธิเต๋า และเทพพื้นเมืองของญี่ปุ่นปะปนกันไป ว่ากันว่า แนวคิดการรวมกันของเทพ7องค์ เกิดจากพระภิกษุชื่อเทนเคอิ เป็นผู้คัดเลือกเทพต่างๆ ทั่วเกาะญี่ปุ่น มาถวายโชกุนโตกุกาวะอิเอยาสุ เนื่องจากท่านได้แสดงปรัชญาแก่โชกุนว่า หลักแห่งความผาสุกของมนุษย์โดยทั่วไปควรประกอบด้วย7สิ่ง คือความมีอายุยืน ความมีโชคดี ความนิยม ความไม่มีอคติ ความเอื้อเฟื้อ ความมีเกียรติ และความไม่อาฆาตพยาบาท เทพทั้ง7ประกอบด้วย 1. เทพไดโกกุเทน มีต้นกำเนิดตามความเชื่อในตำนานอินเดีย คือพระมหากาล ปางอวตารของพระศิวะมหาเทพ เทพแห่งการทำลาย ผู้มีสีหน้าดุร้าย น่ากลัว แต่ตามความเชื่อญี่ปุ่นโบราณนั้น มีเทพเจ้านามว่า โอคุนินุชิ โนคามิ โดยเทพโอคุนิและไดโกกุ มีความคล้ายคลึงจนคนโบราณจำปะปนกัน จึงทำให้ไดโกกุเทน กลายเป็นเทพผู้มีใบหน้ายิ้มแย้มอ่อนโยนในปัจจุบัน ไดโกกุ เทพแห่งความมั่งคั่งที่ดลบันดาลชัยชนะแก่ผู้ที่พกพา ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการดำเนินชีวิต เงินทองและสิ่งดีๆหลั่งไหลไม่ขาดสาย มักถือค้อนเงินและถุงข้าวสาร 2. เทพอิบิสุ เทพอิบิสุเป็นเทพแห่งชาวประมงและการค้าขาย มักประดับตามร้านอาหารทะเล เป็นเทพองค์เดียวที่มีต้นกำเนิดมาจากญี่ปุ่นแท้ สวมชุดขุนนางในสมัยเฮอันที่เรียกว่า คาริฮินุ สวมหมวกทรงสูงที่เรียกว่า เอโบชิ มักพบเห็นมือข้างหนึ่งถือเบ็ดตกปลา อีกข้างหนึ่งอุ้มปลาไทย ปลามงคลตามความเชื่อญี่ปุ่น 3. บิซามอนเทน เทพแห่งอัศวินและเหล่านักรบ ปกป้องคุ้มครองจากภัยอันตรายต่างๆ สร้างความมั่งคั่ง เทพเจ้าผู้สวมชุดเกราะ ถือหอกสามง่ามเป็นอาวุธ เป็นเทพเจ้าองค์เดียวที่มีสีหน้าเกรี้ยวโกรธ ตามตำนานญี่ปุ่น ท่านเป็นหนึ่งในอสูรปกครองศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ หรือเต่าดำแห่งทิศเหนือของจีน หรือถ้าตามตำนานอินเดีย ท่านเป็นหนึ่งในจตุโลกบาล เป็นเทวดาประจำทิศเหนือหรือท้าวเวสสุวรรณ บีซามอนเทนมือขวาถือหอกสามง่าม มือซ้ายถือเจดีย์โฮโท 4. เบนไซเทน เทพเจ้าองค์เดียวที่เป็นผู้หญิง เทพแห่งศิลปะ ดนตรีและความงาม ดลบันดาลให้ผลในเรื่องของความรัก รวมถึงเรื่องการขอบุตร พบในลักษณะของนางฟ้าสวมมงกุฎที่กำลังเล่นพิณ มีต้นกำเนิดมาจากพระสุรัสวดีตามความเชื่อของอินเดีย 5. ฟุคุโรคุจู เทพแห่งความสุข ประสบผลสำเร็จทั้งด้านการงานและอายุยืน ลูกหลานมั่งคั่ง เป็นเทพอาวุโสมีเครายาวหน้าผากสูง มีสมุดที่บันทึกอายุขัยของมนุษย์บนโลก มักพบท่านพร้อมกับนกกระเรียน เต่า รวมถึงกวางดำ มีความเชื่อว่ากวางที่อายุ 2,000 ปี จะเปลี่ยนสีเป็นสีดำ ซึ่งล้วนเป็นสัญลักษณ์แห่งอายุที่ยืนนานทั้งสิ้น 6. โฮเท เทพองค์เดียวที่มีการอ้างอิงจากบุคคลจริง เทพแห่งความอุดมสมบูรณ์และสุขภาพ มีรูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์ มีตำนานมาจากพระในนิกายเซนนามว่าไคชิ ที่มีชีวิตอยู่ปลายราชวงศ์ถัง ตำนานเล่าว่า พระไคชิคือพระสงฆ์ผู้ใช้ชีวิตพเนจร ที่หลังแบกถุงขนาดใหญ่ บรรจุอาหารและข้าวของที่ได้จากการทำบุญของชาวบ้าน ว่ากันว่า พระไคชิสามารถทำนายดวงได้อย่างแม่นยำ จูโรจิน เป็นเทพแห่งการมีอายุยืนปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บ เทพจูโรจินมักถูกจำสลับกับเทพฟุคุโรคุจูเสมอ ด้วยลักษณะที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ เพราะจูโรจินมีต้นกำเนิดเป็นเทพองค์เดียวกับฟุคุโรคุจู โดยจุดสังเกตที่แตกต่างกันของจุโรจินคือ มักเห็นท่านมาพร้อมกับกวางนั่นเอง ลักษณะเป็นเทพอาวุโส ในมือถือไม้เท้าที่เกี่ยวม้วนกระดาษไว้ มืออีกข้างถือลูกท้อ มีเครายาวสีขาว มาพร้อมกับกวาง เคล็ดลับบูชาเจ็ดเซียนแห่งญี่ปุ่น ตามความศรัทธาของชาวญี่ปุ่น จะมีการบูชาเซียนทั้ง7ท่าน คือผู้ใดต้องการที่จะประสบความสำเร็จด้านใด ก็จะนำรูปเคารพที่หาได้ทั่วไปทั่วญี่ปุ่น มากราบบูชาแล้วขอพรจากท่าน แต่วิธีซึ่งเป็นที่นิยมมากที่สุดคือ การพกเครื่องรางเล็กๆ ที่ใช้เป็นพวงกุญแจ หรือที่ห้อยมือถือไว้กับตัว หรือติดกับโทรศัพท์ รวมถึงข้าวของต่างๆ เช่น กุญแจรถ กุญแจบ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยไม่ต้องทำการปลุกเสกแต่อย่างใด เพราะชาวญี่ปุ่นต่างศรัทธาในพลังของท่านทั้ง7อยู่แล้ว จากนั้นเวลาต้องการจะประสบความสำเร็จในสิ่งใด ก็นำมากราบไหว้บูชา หรือระลึกถึงเพื่อขอพร ก็จะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเอง